ช้วของเราเรียบร้อยแล้วจ้าทุกคนสวัสดีค่ะฮัลโหลมา YouTube f r i e n สวัสดีเพื่อนๆน,นี่คืออาหารมื้อแรกของวันนี้นะคะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพนั่นเองนะคะก็คือไข่แล้วก็ ฮาสเฟรคเคนก็คือมูสลล่นะคะทุกคนแล้วมีกล้วยเนาะกล้วยหอมเราแช่ตู้เย็นไว้นะเราก็เอามาใส่มันก็จะมีสีคํานเลนึงค่ะทุกคนนี่ค่ะแล้วก็เอาไปทอดนะคะแล้วก็มีขนมปังทันะพืชแล้วก็ข้าวโพดฟักทองกล้วยแล้วก็มีเราจะทานนี่นะคะวิตามินเขาเรียกว่าน้ํามันปลานะคะแซลมอนเอ่อฟิชโอยนั่นเองนะคะทุกคนมาทานด้วยกันเลยจ้าทุกคน ตอนนี้ก็คือทำ if if นะคะทุกคนเนาะงดอาหารสิบหกชั่วโมงนะคะแล้วก็เราจะทานภายในสี่ชั่วโมงนะคะก็คือนี่จะทานอาหารเย็นเนี่ยรอบต่อไปไม่เกินไม่เกินสองทุ่มนะคะแต่ก็คือหลังจากนั้นเราก็จะงดยาวมาเลยสิบหกชั่วโมงค่ะเพื่อทำการลดความอ้วนของเราลดไขมันอะไรต่างๆ Der schritte fast zwei Wochen fest. Mm. Sich mm. Nach vorne noch nach hinten. Obwohl vor dem Sturm Hallo, die Kälwische Sackgasse immer noch unklar. Allerdings gibt es gibt so mehr Hinweise, dass viele russische Soldaten gar nicht wussten, was auf sie landet. Und deswegen glaube ich, dass sie die Aufklärung von Achilles haben. Und zwar bevor sie einmarschiert sind, aber spätestens dann auch die taktische Aufklärung mm. vor Ort. Glaub, zu, ich glaube, ich habe Klarheit gehabt, was da auf sie zu kommen. Ganz besonders könnte das für eine Vielzahl unserer Soldaten gelten. Inzwischen musste der Kreml zugeben, dass wir alle zu Kriegsbeginn. Leumarkt gefunden. Und äh. In Aber eine Auskunft ohne Wissen der Führung. Die Folgen dieser Probleme sind hohe, schwere Verluste. Nach US-Angaben sind mmh. rund 4.000 russische Soldaten gefallen. Dazu wurden die Ukrainer über 300 Panzer zerstört haben.

กล้วยต้มค่ะบ่บนานเ่ยเจ๊ขอกเจอนมอปังโฮลวีสของเรานะคะพยายามเข้าไปนิดนึงอันนี้ก็คือมีทันยพืช สิบเก้าชนิดนะคะสิบเก้ากรนส์มีนไปเราฟังข่าวไปด้วยเป็นช่องไลฟ์ นะคะทุกคนไลฟ์สดนะจะดูทุกวันนะคะดูไว้มันจะเปิดทั้งวันนะทุกคนไลฟ์ข่าวนะคะของเยอรมันนะทุกคน <c oughs> Das Töten von Zivilisten, von Frauen zu stoppen. Das ist die große Hoffnung von Ukraine, also, ja. nicht nur der Ukraine. Der uh, Hoffnungsträger, nicht nur für die Ukraine, heißt er. Beruhigend ist sie ganz schön. Ist der Schlüsselfigur zum Einmannwollwerk gewesen, die Krieg geworden. Vor sozialen und Schauspieler, Komiker, TV-Stand, star Präsidenten, Maserati-Show. Wir schließen alle Realitätstests, scheint der Durchschnitts- und Zoll.

เลือกทานแบบนี so? ้เราทำให้เราอิ <ummer sun ita> ่มนานนะคะทุกคนแล้วเราก็จะได้รับโปรตีนเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็มีไฟเบอร์มีอะไรต่างๆนะคะทุกคนส่วนน้นล้วี่เราก็ทานไปพร้อมมื้ออาหารเลยนะ โอเคค่ะเดี๋จะขอทานต่อให้เสร็จนะคะ <Ich S 2> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะพบก,กันใหม่กับคลิปโอน้าค่ะบ๊ายบายเจ้าเจ้าเอาวิู